คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ 2 ตัวเน้นๆนะครับ สูตรมังกรทอง จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับ ตารางวันมังกรทอง จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับ กดติดตามกดแชร์นะครับ ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตร ตัวเลขนะครับเด็ดๆแม่นๆนะครับ ฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ เม็ดเดียวได้อยู่ที่ 6 นะครับ ก็มา 69 นะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับ ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันของมังกรทอง จากทางช่องนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักนะครับหรือเปล่านะครับไปรับชมสูตรตารางวันมังกรทองพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางครับหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ 2 ตัวเน้นๆนะครับ สูตรมังกรทอง จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับ เราก็มาสรุปข้อสอบนะครับ แนวทางลาวพัฒนานะครับ ในปีพศ 2567 เดือนตุลาคมนะครับ เดือน 10 แล้วนะครับผมนะครับ ก็เลยครึ่งทางแล้วนะครับ อีก 2 เดือนนะครับ ก็สิ้นปี 67 นะครับ ก็จะเป็น 68 นะครับ ผ่านมาแล้วนะครับผม5ครั้งนะครับผมพี่น้อง 5 ครั้งเข้าทั้ง 5 นะครับ เข้าหน้า เข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้านะครับ ก็สอบล่าสุด 5 9 9 6 9 2 นะครับ บางที่เอาข้อสอบ 59 นะครับ เป็นข้อสอบล่าง บางที่ก็ 99 บางที่ก็ 92สำหรับ 9บางที่ก็ 96 นะครับ บางที่ก็ 92 นี่บนด้วยกันนะครับ ข้อสอบล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับงวดนี้นะครับแอดเม็ดเดียวได้อยู่ที่ 6 นะครับ มา 9669 ตัวเจาะให้ด้วยนะครับพี่น้องนะครับ6กับ 9 ตัวเดียวกันไอ้กิมกลับหัวให้เลย ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับคอมเมนต์เข้ามาก็อยากชมสูตรตารางวันนะครับของมังกรทองแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ ก็จะใช้สูตรตารางวันของมังกรทอง นะครับในการบวกลบนะครับข้อสอบ FC พี่น้องนะครับ ก็มี3สูตรนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นนะครับใช้ไม่ได้ ใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นนะครับออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับออกวันพุธก็คำนวณวันพุธนะครับ ก็จะมาสรุปย่อยให้ดูนะครับสำหรับวันศุกร์ที่แล้วนะครับพี่น้องแอดได้6กับ8นะครับพี่น้องสายรูดไปเลย6 8นะครับแต่ว่ากลับหัวให้อยู่นะพี่น้องกลับหัวให้6กับ9นะครับเป็นตัวเดียวกันแอดกลับให้นะครับ6 9 9 6 เม็ดเดียว6นะครับยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับก็จะมีเลข9เลข5เลข7เลข4 6 2กับ0คือเลขส่วนเกินสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับงวดนี้แอดก็จะคัดลงชุดวินของมังกรทองนะครับ5 6ตัวนะครับ6ตัวพอชุดวินนะครับ7ตัวไม่ได้8ตัว9ตัว10ตัวไม่ได้นะครับชุดวินเดี๋ยวพี่น้องว่าเอานะครับเดี๋ยวพี่น้องก็จะบอกว่า เลข10ตัวชุดวินไม่เข้าก็บ้าบอกระมังแล้วแอดประมาณนี้นะครับก็จะมี02นะครับ025 6 7นะครับแล้วก็9นะครับ025679นะครับสำหรับชุดวินนะครับ สำหรับข้อสอบนะครับผมพี่น้องข้อสอบ2ตัวนะครับคัดได้นะครับชอบค่อยตามสายวิ่งสายรูด เน้นรูดนะครับผม อยู่ที่6แล้วก็9สายวิ่งสายรูด6กับ9นะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับ6นะครับแอดจะเจาะให้นะครับเน้น นะครับ เน้น6นะครับก็จะมี06นะครับ6006นะครับ6006จะใช้เลขผสมนะครับ6336นะครับ6556นะครับสำหรับเด่น6นะครับหรือพี่น้องกลัวพลาดนะครับจะเป็น06 2 6 4 6ที่คัดออก5 6 7 6 9 6ก็ได้นะครับลากในตารางหรือว่ารูดเลยก็ได้ สำหรับตัวที่2นะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับพี่น้องนะครับไม่ต้องกลับหัวยากเลยก็จะเป็น09 96นะครับ97นะครับจะเจาะให้3คู่ในบ้านแอดในบ้านแอดจะเจาะให้ประมาณ5คู่นะครับเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับถ้าเจาะ5คู่หรือว่า6คู่โอกาสพลาดมันจะน้อยหรือว่ารูดเลยนะครับหรือถ้ากลัวพลาดนะครับอยากละเลง06นะครับ309นะครับผม92 94ที่คาดออก95 97ก็ได้นะครับพี่น้อง92ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่น นะครับก็ระวังอยู่ที่63นะครับ56นะครับ96แล้วก็76นะครับ สำหรับ FC นะครับมิตรรักที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะให้จับวินในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับสำหรับชุดวินนะครับ สำหรับสูตรเจาะ4ตัวนะครับผมจะคัดเด่นๆให้ก็จะเป็นเลขผสมนะครับก็จะมี5 6 6 2นะครับก็จะมี5 6 6 2นะครับสำหรับชุด4ตัว9065นะครับก็จะเป็น5095นะครับก็จะเป็น6ตัวก็จะเป็น6ตัวนะครับก็จะเป็นอยู่ที่นะครับผม6ตัวเด่นนะครับก็จะเป็นอยู่ที่6 9 9 6 9 2นะครับสำหรับ6ตัวนะครับจดไว้แคปไว้6 9 9 6 9 2นะครับ จดไว้แคปไว้นะครับสำหรับตัวเด่น ชุด6ตัวนะครับสำหรับเบิ้ลก็ระวัง6 6 9 9นะครับเจาะให้2คู่นะครับสำหรับสายเบิ้ล นะครับตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบนะครับสูตรเจาะ2ตัวนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพาโดยก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วงวดที่แล้ว6เม็ดเดียวนะครับก็มา69ถ้าชื่นชอบนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ สำหรับ FC นะครับที่เข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอนะครับสำหรับ FC ไม่รักอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับชอบแบบวิ่งล่างอย่างเดียวหรือว่าชอบเลขแบบวิ่งบนหรือว่าชอบเม็ดเดียวก็คอมเมนต์มาบอกแอดได้นะครับแอดก็จะไปคิดค้นหาสูตร เลขเด็ดเม็ดเดียวเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ